สวัสดีค่ะ ติ๋มสตอรี่นะคะ วันนี้จะมา แนะนำว่าการคืนบ้านเช่าเนี่ย เราต้องทำความสะอาดมากมายขนาดไหนมาชมกันนะคะ อันนี้บ้านเช่าที่เราเคยเช่าอยู่แล้วเราจะคืนเขาในอาทิตย์หน้านะคะ เราต้องทำสะอาดขนาดไหนเราถึงจะได้เงินมัดจำคืนนะคะ บ้านหลังนี้เรามัดจำไปใน ราคา หนึ่งพัน ปอนด์นะคะ ที่เงินที่เราต้องได้คืนใน จำนวนนี้นะคะ ที่เรา ก่อนที่เราจะเช่าบ้านที่นี่เราจะมี deposit เงินสดด้วยนะคะ แล้วก็ค่าเช่า บ้านหลังนี้เช่าในราคา เก้าร้อยห้าสิบ ปอนด์ มัดจำ หนึ่งพัน ปอนด์นะคะ เราต้องจ่ายก่อนล่วงหน้าที่เราจะเข้ามาอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ปอนด์นะคะ อันนี้คือเราทำความสะอาด กันแล้วนะคะ ว่าต้องทำสะอาดขนาดไหนเราถึงจะได้เงินเราคืนนะคะ อันนี้เราก็เป็นวันที่มาทำความสะอาดกันนะคะ เพื่อจะได้เงิน ส่วนที่ ส่วนที่เรามัดจำไปนะคะ เราก็ต้องมาทำความสะอาดกัน บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นนะคะ ก็ มาดูชั้นบนที่เราทำ เราก็เอ่อเช็ดทุกอย่างนะคะ แต่พื้นพรมเนี่ยเราต้องจ้างเขามา มาซักพรมนะคะ ก่อนจะคืน ก็แล้วแต่นะคะ ใครทำเองก็ได้ของเราก็มีเครื่องแต่กลัวสะอาดไม่พอ อันนี้ก็เลยจ้างเขามาทำนะคะ จ้างเขามาซักพรม ในราคา สองร้อย ปอนด์นะคะ พื้นที่สองชั้นนี้นะคะ ก็ประมาณ แปดพัน กว่าเนาะ เกือบ เก้าพัน ในราคาที่ ที่จ้างเขามาซักพรมเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือถ่ายให้ดูว่า ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะออก เราถึงจะได้เงินเราคืน แล้วก็ ประวัติเราไม่เสียนะคะ ไม่ใช่ว่า อยากย้ายออกเลยออกไปเลยไม่ทำความสะอาดก็ เราจะไม่ได้เงิน ค้ำประกันเราคืนนะคะ อันนี้ห้องน้ำเราก็ทำเรียบร้อย อันนี้ห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ เราก็ต้องทำให้สะอาดเรียบร้อย ถึงจะได้เงินค้ำประกันคืนนะคะ อันนี้ก็คือความ เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราพร้อมจะคืนเจ้าของบ้านในวัน เสาร์หน้า เช็ดตามขอบตามห้องน้ำขัดให้สะอาด สะอาดกว่าตอนที่เราเข้ามาอีกนะคะ บ้านหลังนี้ เพราะว่าตอนเราเข้ามาก็ค่อนข้างแบบ ไม่มีคนอยู่เนาะก็เลยมี อับนิดนึงแต่ว่า อันนี้ก็คือเราทำเรียบร้อยพร้อมส่ง ในวันเสาร์หน้าแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บ้าน หลังนี้อยู่แถว area ในเมืองเชฟฟิลด์นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังบ้าน ก็คือเราไม่ได้ไปแตะต้องอยู่แล้วค่ะ ตรงนู้น เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวเนาะก็ไม่ค่อยได้ออกไป อันนี้เราย้ายออกมา เกือบจะสองเดือนแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เราย้ายออกไปแล้ว แต่เราก็ มีกำหนดคืนใน วันเสาร์หน้านะคะ อันนี้แหละค่ะก็คือเอามาให้ดูนะคะ ว่าถ้าต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะย้ายออกนะคะ อันนี้คือคุณชายสะอาดนะคะ ความสะอาดต้องยกให้ อันนี้ข้างนอกนะคะ ข้างนอกเนี่ยคือถ้าฝนตกหิมะตกมันก็จะ อันนี้เหมือนเดิมแต่ก็ไปทำนะคะ ข้างนอกสะอาดมากเรื่องความสะอาด พื้นนี้เขาก็ทำเองนะคะ เนี่ยขัด ขัดเอง เรื่องงานบ้านงานเรือน คุณพ่อบ้านบ้านนี้ สะอาดมาก อันนี้ก็ อันนี้คือด้านหลังบ้านนะคะ ที่จะเป็นสวนหลังบ้านก็ประมาณนี้นะคะ เป็นบ้านหลังริมนะคะ บ้านหลังนี้หลังริม นี่ก็จะเป็นทางจากหน้าบ้านเดินเข้ามารอบ หลังบ้านได้นะคะ ตรงนี้ ก็น่าอยู่นะคะสำหรับคนที่ชอบในเมืองทำงานในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เงียบสงบดี แต่ว่าก็ไม่เหมาะกับเราอย่างว่าแหละ เราชอบข้างนอกบ้านนอก อันนี้เป็นบ้านที่อยู่ในใจกลางเมืองเลย คุณชายสะอาด คุณชายสะอาดนี่ สะอาดมาก ต้องยกให้คุณชาย เรื่องความสะอาด สำหรับวิดีโอนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ